สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าคลัชจระเข้แม่น้ำไนล์เป็นงานฟอกนิ่มมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ นี่เป็นกระเป๋าสะพายอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามมากๆ พี่ๆค่ะโดดเด่นมากๆ และสายพันธุ์นี้ก็หายาก และมีลวดลายที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ พี่ๆค่ะเป็นสายพันธุ์ที่นำเข้านำมาฟอกและผลิตในประเทศไทยของเรานะคะ สวยโดดเด่นต้นทุนสูงลิบลิ่วเลยค่ะ แต่ว่าราคาที่เราเห็นส่งให้กับพี่ๆเนี่ยเป็นราคาที่ถูกที่สุดอย่างแน่นอน เริ่มต้นที่สีน้ำตาลทองนะคะ พี่ๆค่ะใบนี้นะคะ ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ สิบ นิ้ว ส่วนสูงของกระเป๋าจะอยู่ที่ ห้า นิ้ว ความหนาด้านข้างอยู่ที่ สาม นิ้วนะคะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าใช้วัตถุดิบแบบนี้นะ ตัวนี้เป็นงานพรีเมียมมากเลยนะคะ พี่ๆขาใช้จระเข้เป็นตัวนะคะ ราคาอย่างน้อยๆเนี่ยไม่มีต่ำกว่าหลักหมื่นนะคะ แค่กระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆเนี่ยราคาทั่วๆไปก็แตะที่หลักหมื่นแล้ว สินค้าประเภทนี้นะคะ ขอย้ำเลยว่าราคาจระเข้เนี่ยราคาทั่วโลกเลยพี่ๆค่ะ ถ้าเป็นงานที่จะต้องใช้จระเข้ทั้งตัวแบบเนี้ยหัวและลำตัวมาแบบเนี้ยแล้วเป็นงานฟอกแบบเนี้ยหลักหมื่นแน่นอน แต่น้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆในราคาพิเศษเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น พี่ๆขา สามพันห้าร้อย บาท เชิญรับชมนะคะ นี่คือสีน้ำตาลทอง สายพันธุ์นี้นะคะ จะมีหัวกะโหลกหกปุ่ม เหมือนกับสายพันธุ์สยามของเรานะคะ แต่ว่ากระดูกและลวดลายจะแตกต่างกัน สายพันธุ์นี้ท้องเล็กเขาจะเยอะ แต่สายพันธุ์บ้านเราเนี่ยลายตารางจะเยอะนะคะ กระดูกเขาก็จะเรียงกว่าของเรา ถ้าพูดถึงความสวยงาม ความเป็นระเบียบของลวดลาย น้องเอ๋ยกให้กับแม่น้ำไนล์ สายพันธุ์นี้นะคะ ก็จะมีลวดลายที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูด้านในนะคะ ฝากระเป๋าลำตัว ผลิตจากหนังวัวแท้ ช่องใช้งานด้านใน รุ่นนี้ก็ใส่มือถือใส่กระเป๋าตังยาว เครื่องสำอางเข้าของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่ได้เลยนะคะ มีช่องซิป มีช่องล้วง สองช่องด้านหลัง ใบนี้ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ แคปภาพแล้วทักแชทได้เลย แล้วก็ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ น้องเอ๋จะให้ดูหลายๆใบนะสำหรับสีน้ำตาลทองค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ น้องเอ๋จะใช้งานเป็นกระเป๋าคลัชให้พี่ๆดูนะ คือรุ่นเนี้ย ใช้งานเป็นใส่สายสะพายก็สวยนะคะ ตัวสายสะพายจะเป็นสายโซ่ร้อยหนัง ใช้งานเป็นกระเป๋าถือออกงานก็สวย ถือเป็นกระเป๋าคลัชนะคะพี่ๆคะก็สวยโดดเด่นและดูดีมากๆ จะถือระดับนี้ก็สวย ถือระดับนี้ก็สวยนะคะพี่ๆค่ะอยากจะให้พี่ๆเนี่ยเอาไว้อวดเอาไว้โชว์เอาไว้แชร์รับรองว่าโดดเด่นทะลุมิติอย่างแน่นอนคือใครเห็นก็ต้องหันมามองว่ากระเป๋าของเราเนี่ยไม่ใช่แค่กระชากสายตา แต่รวมไปถึงสะกดจิตวิญญาณเลยค่ะ สวยระดับนั้นเลยนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ค่ะ เห็นไหมว้าวใบนี้หัวกะโหลกแปดปุ่ม ใบแรกที่น้องเอ๋โชว์ไปมาดูซิเป็นหัวกะโหลกหกปุ่มนะคะอ่ามาตรฐานหกปุ่มเนี่ยก็คือสวยอยู่แล้วนะคะพี่ๆค่ะแต่ว่าแม่น้ำนายเนี่ยเราจะพบแปดปุ่มมากกว่าสยามนะคะ ก็แต่ละใบก็จะต้องมีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ ถึงจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจระเข้แท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกมาจากแม่พิมพ์นะคะ ออกมาจากพ่อแม่ที่เป็นจระเข้จริงๆนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ ว้าวพี่ๆขารุ่นเนี้ย ดูนะ ว้า สะพายสวยมาก เอ่อมองจากด้านข้างนะคะ สะพายด้านข้างก็สวยมาก จริงๆ ไม่ว่าพี่ๆจะใช้งานอีท่าไหน มองจากด้านหน้า อืม ว้าว สวยมาก ถือ ถอดสายออกนะคะ ถอดสายออก แล้วถือเป็นกระเป๋าคลัชแบบนี้ ถือแบบนี้ สวยมาก ได้จระเข้เป็นตัวในราคา สามพันห้าร้อย บาท นี่เป็นราคาที่ถูกมากเลยค่ะ น้องเอ๋ขอย้ำนะคะ สินค้าของน้องเอ๋เนี่ย น้องเอ๋ไม่ให้ข้อมูลไม่ได้ ถึงแม้ว่าน้องเอ๋จะพูดแทบจะทุกคลิปวิดีโอก็ตาม แต่ในทุกคลิปวิดีโอก็จะมีพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่อยู่เสมอ น้องเอ๋ต้องแจ้งเลยนะคะว่าสินค้าของน้องเอ๋เป็นสินค้าที่มีต้นทุนในการผลิตที่สูงลิบลิ่วกว่าวัตถุดิบอย่างอื่น โดยได้รับการจัดอันดับแล้ว จระเข้นี่ได้รับการจัดอันดับแล้วนะคะว่าเป็นกระเป๋าที่มีต้นทุนสูงที่สุดในโลก ถ้าไม่ใช่กระเป๋าเพชรกระเป๋าทองกระเป๋าอย่างอื่น ไม่ต้องเทียบต้นทุนกับจระเข้นะคะ เทียบไม่ได้ เครื่องหนังเนี่ยหนูบอกเลยว่าอ่าสูงทุกตัว แต่โอเค ถ้าถูกจัดอันดับมาตัวนี้ต้นทุนสูงสุด แต่ราคาที่พี่ๆได้นี่เป็นราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนแล้ว ย้ำนะคะ ราคาที่พี่ๆได้ณเวลานี้เป็นราคาที่ต่ำกว่าต้นทุน สามพันห้าร้อย บาท พี่ๆได้จระเข้เป็นตัวอ่ะดูความสวยสีน้ำตาลช็อกโกแลต แม่น้ำนายนะคะ ว้าว อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ลวดลายเป็นระเบียบสวย สายพันธุ์นี้นะคะ บริเวณท้องเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นตารางใหญ่เหมือนสายพันธุ์สยามบ้านเรา ท้องเม็ดเขาจะเยอะกว่าท้องตารางนะคะ สีน้ำตาลดูด้านในค่ะ ว้าว สวยงามมากนะ สีน้ำตาลก็สวยทุกใบอ่ะน้องเอกก็ถือมาให้พี่ๆดูนะจำนวนมีไม่มากนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีของตลอดด้วย ถ้าพี่ๆชอบสินค้า ในคลิปวิดีโอนี้ทักหาน้องเอ๋ได้เลย พี่ๆได้ใช้งานแล้วพี่ๆถูกใจแน่นอนค่ะ โดดเด่นแน่นอนสวยแน่นอน พี่ๆดูสิคะจระเข้มาเป็นตัวขนาดนี้ เอาอะไรมาไม่โดดเด่น โดดเด่นถึงขีดสุดเลยนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปสีดำน้องเอ๋จะใช้งานแบบเป็น cross body ให้พี่ดู ว้าว สวยถูกใจสวยมากนะคะ อ่าแล้วก็ถือเป็นกระเป๋าคลัชเห็นไหมตัวนี้ค่ะพี่ๆแค่ถือเนี่ยก็โดดเด่นเลย ไม่ว่าจะใส่กับผ้าไทยชุดเดรสนะคะ คือก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานได้กับเสื้อผ้าหลายรูปแบบ ยิ่งสีที่น้องเอ๋ผลิตมาให้ดำน้ำตาลช็อกโกแลต น้ำตาลทองเนี่ยใช้งานได้ร่วมกับเสื้อผ้าทุกสีเลยนะคะ พี่ๆขาถ้าชอบรุ่นนี้ทักมาได้เลยนะจระเข้เป็นตัวเป็นงานฟอกนิ่มเป็นจระเข้นำเข้า สายพันธุ์ที่มีลวดลายสวยอย่างแน่นอนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสะสมน่าใช้น่ามีไว้ครอบครองและหายากด้วยลองพลิกแผ่นดินหาลองหาตามร้านเครื่องหนัง ทั่วฟ้าเมืองไทยได้เลยพี่ๆค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ไม่ได้พบเห็นกันบ่อยๆนะคะน้องเอ๋นำมาให้กับพี่ๆพิเศษ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ต้องเน้นต้องย้ำข้อมูลเลยนะคะพี่ๆค่ะจระเข้สวยๆข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลมากนะคะ นี่เป็นเจ้าแห่งแม่น้ำไนล์นะคะ ตามประวัติศาสตร์อ่าอียิปต์โบราณเนี่ยพี่ๆค่ะ คนแถวนั้นเนี่ยที่อาศัยอยู่แถวแม่น้ำไนล์ ที่เป็นแม่น้ำยาวที่สุดในโลก แล้วก็กินพื้นที่ไปหลายประเทศ หลายๆประเทศระแวกนั้นเนี่ยยกให้จระเข้เนี่ยเป็นห่วงโซ่อาหาร ที่สูงที่สุดนะคะ เป็นเจ้าแห่งผืนน้ำเป็นเจ้าแห่งผืนน้ำเป็นราชาแห่งแม่น้ำไนล์เลยนะคะ พี่ๆขาราชาราชินี ต้องบอกเลยว่าเขายกให้เป็นเทพเจ้าเลยอ่ะคนแถวนั้นเขาบูชาเลยเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ทรงพลังมากนะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้เป็นตำนานของเขานะคะตำนานของจระเข้แม่น้ำไนล์ที่อยู่แถบนั้นนะเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สีดำสวยทุกสีเลยนะคะ พี่ๆค่ะหัวกะโหลกสวยลำตัวสวย ลวดลายของน้องก็สวยสายพันธุ์นี้จะโดดเด่นเรื่องลวดลายนะคะ ถ้าชอบสีไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยนะคะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าหนังสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ